มิกิจะลงน้ำกับพ่อแล้วนะคะ วันนี้มิกิจะมาหว่านแหกับพ่อ
อยู่
ฝึกว่ายน้ำตรงกลางหนูนะ ว่ายให้เป็น
ชีพ
อ่ะว่ายมาว่ายมาเร็ว โอ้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  โอ้ กี่มาแล้วกี่ ก็จะลงไปหา
เอาไปกินแล้วไปเลย ดูแก้ว
น้ำดำ โอ้แซบอาหารปลาอยู่ในบ่อ ในปลาในปลา อุ้ยดูเขาลงไปช่วยเขา
เอ๊ะ
เก่งเก่งมากว่ายเป็นแล้ว มาใหม่แล้วมาหาพ่อใหม่แล้ว ตูดด่าง ไปช่วยพ่อแล้วพ่อจมน้ำแล้วมิกกี้ดู มิกกี้ดู โอ้ จมแล้วจมแล้ว อุ้ยอุ้ย เอือ เอือเสร็จเลยเอือแกงมุดสิแกงมุดสิแกงมุดมิกกี้มิกกี้มุดอุ้ย มิกกี้มุดแล้ว อุ้ยปลานิลตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่เออโยนมาทางนี้เด้อติดหัวคน เพื่อ ไปจับปลาเร็วไปจับปลา มุดน้ำแกงมุดน้ำ
ไหนไหนไหน
แกงมุดน้ำเร็ว มิกกี้ ว่ายน้ำ เอามะม่วงขึ้นมาเฉย ไหนลูก
เอาคุกใส่แล้วกระมัง
ซันไปเอากะละมังให้น้องเร็วกะละมังให้น้องใส่ปลา
กระมังเป็นไง
ไม่ได้ช่วยแล้วทีนี้
โอ้ย
<laughs> เล่นน้ำแล้ว นี่ก็มุดหวะนี่ก็มุด
นี่คือ โอ้ยหาปลาบ่ หาปลาบ่
มิกกี้หาปลาแล้ว
เอาแหไปใส่แล้ว
อุ้ยเดินตัวใหญ่ อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาคุมาใส่แล้ว
เอาทำไมไม่ดึงแหขึ้นมาเลย
มีต่อ
แกล้งว่ายน้ำสิแกล้งว่ายน้ำสิ
ไปเอากระมังมาใส่แล้ว เอากระมังมา
อู้อู้อู้ว่ายน้ำเป็นแล้วอู้ ว่ายน้ำเป็นแล้ว
ไม่มี
อู้ตัวใหญ่ อู้อู้ว่ายน้ำเป็นแล้วมิกกี้ว่ายน้ำเป็นแล้ว มิกกี้ว่ายน้ำเป็นแล้ว
ไปช่วยมะม่วง มิกกี้ มิกกี้ ช่วยด้วย
อุ้ยตัวใหญ่ ปลาช่อนตัวใหญ่
ไหน ไหนอ่ะ ไหนปลาช่อนอ่ะ
อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อีกแล้ว โอ้ยตัวใหญ่ ฮึบซื้อไหนกะละมังซัน